โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ แต่ละคนนั้นจะเจอเจอเรื่องราวแบบไหนกันบ้าง เราก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยละกันนะครับโดยที่เรามาเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์กันก่อนแล้วกัน คนที่เกิดวันอาทิตย์นั้น เรื่องราวของความคิดเพื่ออนาคตของตัวเอง เรื่องราวที่เราได้เจอเจอในครั้งนี้นั้น เป็นเรื่องราวของความคิดเพื่ออนาคต ความคิดจากปัจจุบันไปถึงอนาคตมันเป็นเรื่องราวของการวางรากฐาน ซึ่งการวางรากฐานที่ดีนั้นจะต้องมาจากการคิดการวางแผนที่มีประสิทธิภาพ นั่นถึงจึงจะทำให้สิ่งที่เราจะลงมือทำไปอีกนาน ถึงอนาคตนั้น มันจะมีประโยชน์ต่อเราให้เราอยู่กับมันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันจันทร์กันนะครับเรื่องราวของความสดใสรุ่งโรจน์ สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์จะเจอนั้น เป็นเรื่องราวของความสดใส ที่แปลว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้น จะออกมาดูดีไปหมด แน่นอนว่าความดูดีนั้นอาจจะไม่ได้ทำให้เรื่องที่ยากนั้นง่ายขึ้น แต่ว่ามันทำให้เรื่องที่ยากนั้นเห็นหนทางที่จะแก้ไข และทำให้เรื่องที่ง่ายนั้นถูกเห็นออกมาได้ง่ายทำให้เราเลือกเส้นทางระหว่างสิ่งที่ง่ายกว่ากับสิ่งที่ยากกว่าได้อย่างง่ายและเห็นได้ชัดนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันอังคารกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันอังคารจะเจอนั้นเป็นเรื่องราวของการออกไปเผชิญหน้าต่ออุปสรรคด้วยตัวเอง การออกไปเผชิญหน้าต่ออุปสรรคนั้นเป็นเรื่องราวที่จะต้องใช้ความกล้าหาญ เพราะว่าบางทีนั้นอุปสรรคอาจจะไม่ได้เป็นของเราแค่คนเดียว อาจจะมีอุปสรรคของคนอื่นที่เข้ามาเป็นความรับผิดชอบของเราด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นจะต้องใช้ทั้งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และการคิดถึงผลประโยชน์โดยรวมของทั้งคนอื่นและตัวเราเองไปผสมรวมกันด้วยนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพุธกันนะครับ เรื่องราวของการหยุดพัก การหยุดคิด สิ่งที่คนเกิดวันพุธจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวของการหยุดพัก การหยุดคิด การหยุดเพื่อที่ทำให้เรานั้นเห็นภาพอะไรต่างๆได้ชัดเจนขึ้น การหยุดเพื่อที่ทำให้เราพิจารณาการกระทำก่อนหน้านี้ของเรา ว่ามันเป็นการกระทำที่ดีที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆที่เราเจอเจออยู่หรือเปล่า เพราะในเวลาที่เราไม่รู้ตัวนั้น สิ่งที่มันเป็นไปตามสัญชาตญาณ มันจะพาเราไปสู่จุดที่เราไม่ได้ต้องการ นั่นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะครับ สิ่งที่คนเกิดวันพฤหัสจะเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการได้จับจ่ายใช้สอยตามที่ตัวเองต้องการ การได้จับจ่ายใช้สอยนั้นเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรามีความสุข แม้อาจจะเป็นความสุขในช่วงเวลาไม่นาน เพราะโดยปกติแล้วการใช้จ่ายเงินความสุขของมันมากที่สุดก็เป็นช่วงเวลาตอนที่เรากำลังตัดสินใจที่จะซื้อกำลังจะจ่ายเงิน มันเป็นความสุขมากที่สุดในช่วงเวลานั้น และหลังจากนั้นมันก็จะลดหลั่นลงมาจนกลายเป็นความปกติในชีวิตอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง ต่อมาเรามาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันนะครับ เรื่องราวของการเผชิญหน้าต่ออุปสรรคใหม่ๆ สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะเจอเจอนั้น เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุปสรรคที่ทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ด้วยความที่เป้าหมายของอุปสรรคนั้นเป็นเรื่องราวแบบนี้ในวันนี้ สิ่งที่คนเกิดวันศุกร์จะต้องทำนั้น คือการเรียนรู้จากอุปสรรคนั้นมากกว่าการเอาชนะอุปสรรคนั้นให้ได้ เพราะฉะนั้นความเสียหายที่อุปสรรคในวันนี้จะสร้างขึ้นนั้นอาจจะไม่มากเท่าที่เราคิด แต่บทเรียนที่เขาจะให้แก่เรานั้นมากมายอย่างแน่นอน และสุดท้ายคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเรื่องราวของการเป็นหัวหน้า การเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการสร้างสิ่งใหม่ สิ่งที่คนเกิดวันเสาร์จะเจอเจอนั้น คือการได้รับภาระหน้าที่จากคนอื่นมามากมาย ซึ่งพึ่งพาการตัดสินใจที่ดีที่เฉียบขาด ผู้ที่มีความตัดสินใจที่ดี ไม่ใช่ผู้ที่มีความรู้มาก เหมือนขงเบ้งก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่รู้มากแต่คนที่ตัดสินใจได้ดี อย่างเช่นเล่าปี่นั้น คือคนที่พิจารณาถึงผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และยอมรับกับมัน พร้อมที่จะแก้ไขกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นได้ นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการพยากรณ์ทายกันวันต่อวันประจำวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ละคนจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้ทุกคนใช้ชีวิตกันอย่างมีสติ พร้อมทั้งกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์เอาไว้นะครับ จะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในทุกๆวันเนาะ สุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ ทีมงานตาณฑวะขอลาไปก่อน สวัสดีครับ